เจอกันอีกแล้วนะครับผม เชื่อว่าในมือถือของทุกคนนะครับต้องมีข้อมูลส่วนตัวอยู่ในมือถือนะครับ ปัญหาก็คือถ้ามือถือของเราเสีย อยากซ่อม iPhone แต่กลัวข้อมูลส่วนตัวหลุด เราจะแก้ปัญหายังไง คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องข้อมูลสำคัญที่อยู่ใน iPhone ของเรานะครับ ปัญหาเวลาที่เราจะส่งเครื่องซ่อมนะครับ เราก็จะกังวลว่าข้อมูลมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีสำคัญเลยนะครับ เวลาที่เราส่งเครื่องซ่อมนะครับ ช่างหรือร้านซ่อมเนี่ยเขาจะถาม password นะครับ เพื่อหลังจากที่เขาซ่อมเสร็จแล้วนะเขาจะมีการเข้าไปตรวจว่าเครื่องใช้งานสมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้ามีข้อมูลสำคัญอยู่ใน iPhone ของเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ password นะครับ เราอาจจะคุยกับร้านแล้วก็คุยกับช่างตรงๆเลยนะครับ ว่าเราไม่สะดวกที่ใช้ password นะครับจำเป็นที่เราจะต้องเป็นผู้ใส่ password เพื่อให้ช่างเข้าไป test เครื่องนะครับ โดยการ test เครื่องก็แจ้งช่างตามตรงเหมือนกันนะครับว่าเราอยากจะดูด้วยนะครับ อาจจะอยู่ดูไม่ไกลหรือก็ไม่ใกล้จนเกินไป พอที่จะมองเห็นนะครับว่าช่างกำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นเองครับ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับผม แล้วเครื่องที่เปิดไม่ติดก็เหมือนกัน เราก็คุยกับช่างตามตรงว่าซ่อมติดแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ password เพื่อให้ช่าง test เครื่องแค่นั้นเองครับก็ปลอดภัยแล้วนะครับ หรือว่าบางท่านที่มีความกังวล แล้วก็มีข้อมูลที่สำคัญมาก เราก็ใช้วิธี backup สำรองข้อมูลไว้ที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เซตล้างให้เป็นเครื่องเปล่าเพื่อส่งซ่อม แต่ว่าค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ การเลือกร้านที่เราจะเข้าใช้บริการก็สำคัญนะครับ เพราะร้านที่มีมาตรฐานนะครับ เขาก็จะมีกล้องวงจรปิด แล้วก็มีการพูดคุยกับช่างตลอดเวลาว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลของลูกค้านะครับ ถ้าสมมุติว่ามีช่างคนใดคนหนึ่งที่ไปยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลของลูกค้า แล้วลูกค้ารู้ลูกค้าไม่พอใจเนี่ยเขาสามารถฟ้องร้องได้นะครับ ก็จะเป็นชื่อเสียงที่ไม่ดีกับร้าน เพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลของลูกค้านี่เป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับ การเลือกเข้าใช้บริการร้านนะครับ เราก็อาจจะถามเพื่อนๆ ว่าเคยไปใช้บริการร้านไหน ร้านไหนดี หรือเข้าไปดูที่เพจ เข้าไปดูรีวิว ยุคนี้ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบแต่ละร้านได้ไม่ยากนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กังวลเรื่องข้อมูลส่วนตัวนะครับ ส่งซ่อมโดยที่เราไม่ต้องให้ password แค่นั้นเองครับ ก็ไม่มีใครเข้ามาเปิดดูข้อมูลเราได้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับผม ไว้มีข้อมูลดีๆ ผมจะนำมาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ